สวัสดีค่ะคุณผู้ชมต้อนรับเข้าสู่คิดลึกคิดไกลไปกับหอการค้านะคะ ในตอนที่แล้วค่ะเราได้พูดคุยนะคะถึงผลกระทบต่ออุตสาหกรรมอาหารแช่เยือกแข็ง แล้วก็อุตสาหกรรมอาหารสำเร็จรูปด้วยค่ะว่าอุทกภัยที่เกิดขึ้นนั้นเนี่ยมันถึงเวลาที่จะต้องแก้ไขอย่างไรบ้างนะคะ ในวันนี้ค่ะจะชวนมาพูดคุยต่อถึงอนาคตของอุตสาหกรรมนี้ค่ะ เนื่องจากว่าหากมองให้ดีแล้วนะคะ ถือว่าเป็นอุตสาหกรรมดาวเด่น และถ้าหากมีการพัฒนาที่ดีอย่างต่อเนื่อง ก็สามารถที่จะทำให้ประเทศไทยของเรานั้นก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำได้เช่นกันค่ะ ในรายละเอียดจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวกลับมาติดตามกันค่ะ
นี้เริ่มที่ข่าว World Bank คาดเศรษฐกิจไทยใช้งบฟื้นน้ำท่วม 7.56 แสนล้านบาท นางสาวกิริดา ภาวิจิตร เศรษฐกรอาวุโสธนาคารโลกกล่าวผลการศึกษาเรื่องผลกระทบน้ำท่วมของประเทศไทยว่าน่าจะมีความต้องการใช้เงินในการฟื้นฟูเศรษฐกิจจากน้ำท่วมเพื่อให้กลับมาเริ่มต้นผลผลิตในช่วงปี 2555 ถึงปี 2556 ในวงเงินประมาณ 7.56 แสนล้านบาท ทั้งนี้น้ำท่วมจะส่งผลทำให้อัตราการขยายตัวทางเศรษฐกิจของไทยในปีนี้ลดลง 1.2% จากที่ประเมินไว้ 3.6% เหลือ 2.4% แต่ในปีหน้าการฟื้นฟูประเทศหลังน้ำลดจะทำให้ GDP เพิ่มขึ้นอีก 0.3% มาที่ข่าวบางจากเตรียมขออนุญาตการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคย้ายโรงกลั่นในอำเภอบางปะหัน นายอนุสรณ์แสงนิ่มนวลกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทบางจากปิโตรเลียมจำกัดมหาชนเปิดเผยว่าผลกระทบจากปัญหาน้ำท่วมได้สร้างความเสียหายทางธุรกิจกว่า 2,800 ล้านบาทแต่ส่วนใหญ่มีประกันความเสียหายไว้ทั้งหมดพร้อมเตรียมแผนเพิ่มการสร้างแนวป้องกันน้ำท่วมความสูงกว่า 5.5 เมตรและเตรียมทบทวนแผนการลงทุนในพื้นที่ที่น้ำท่วมด้วยโดยเตรียมขออนุญาตจากการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคในการย้ายโรงกลั่นน้ำมันในอำเภอบางปะหันออกไปที่อื่นเนื่องจากมีความเสี่ยงที่จะได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมซึ่งหากไม่ได้รับอนุญาตจะดำเนินการสร้างคันกั้นน้ำสูงกว่าระดับน้ำทะเลปานกลางเพิ่มเติมอีก 40-50 เซนติเมตรจากเดิม 5 เมตรเพื่อป้องกันน้ำท่วม
ค่ะเมื่อครั้งก่อนนะคะเราได้มีโอกาสพูดคุยนะคะกับคุณพจน์ อร่ามวัฒนานนท์ค่ะกรรมการบริหารของหอการค้าไทยแล้วก็นายกสมาคมอาหารแช่เยือกแข็งด้วยนะคะวันนี้ค่ะได้รับเกียรติจากท่านอีกครั้งหนึ่งมาพูดคุยกันต่อนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ขอแก้ตัวก่อน
ค่ะ
เป็นนายกกิตติมศักดิ์แล้วว่าเป็นมา4
อ๋อ
ปีครบแล้วแล้วก็ลงแล้วตำแหน่งนะครับ
<laughs> ค่ะก็ครั้งที่แล้วเนี่ยพูดคุยกันนะคะกับคุณพจน์เนี่ยคุณพจน์ได้ให้มุมมองที่น่าสนใจเกี่ยวกับปัญหาที่เกิดขึ้นตอนนี้เกี่ยวกับอุตสาหกรรมของเราด้วยต่อจากนี้ไปถ้ามองไปข้างหน้าเนี่ยหลายคนกังวลว่าจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการบริโภคเรื่องของการผลิตไหมเราจะต้องได้เข้าสู่ภาวะที่เรียกว่าอาหารแพงมากขึ้นหรือเปล่าอันนี้คุณพจน์มองว่ามันจะเป็นยังไงบ้างอะคะ
ครับ ครับ คงต้องมอง ในประเทศกับนอกประเทศนะครับ
ค่ะ
เอาแค่ของในประเทศก่อนแล้วกันนะครับ
ค่ะ
ของทั้งนอกประเทศเนี่ยมันยาว ของในประเทศนะครับข่าวดีก็คือว่ายังไงสำหรับประเทศไทยเนี่ยเราสบายใจได้อย่างว่าเรามีของกินแน่นอน
อืม
เราจะอีกกี่ปีแล้วแต่เรายังมีของกินอยู่เพราะว่าเราเป็นเมืองแหล่งเพาะปลูกแหล่งน้ำเราก็ดีดีเกินไปปีนี้ดีล้นเลยนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นเรามีความมั่นใจว่าเรามีอาหารทานบริโภคแน่นอนทั้งที่ทั่วโลกหลายอย่างปัจจุบันนี้หลายที่เนี่ยมีความกังวลใจเรื่องอาหารที่จะบริโภคมากๆนะครับ
ค่ะ
อาหารไม่พอให้กับโลกบริโภคนะครับถึงมีศัพท์คำใหม่คำว่า food security ในอดีตเราคุยแล้ว food safety ใช่ไหมครับช่วงหลังจะได้ยินคำว่า
ค่ะ
food security นี่มากเลยนะครับเพราะว่าอย่างการเกิดใหม่ของประเทศจีนนะฮะ
ค่ะ
Eastern Europe รัสเซียและอินเดียเนี่ยซึ่งโอ้โห เขาเติบโตขึ้นเร็วมากในช่วง10-20 ปีนี้นะครับ
ค่ะ
เปิดโลกขึ้นมานะครับเรามี GDP ดีรายได้ดีความบริโภคดีเนี่ย เราเพิ่มประชากร consume ขึ้นมาเนี่ยนะครับต้องคุยกันว่าเพิ่มขึ้นมาอีกเท่าไหร่ละ อีก 3,000 กว่าล้าน
อืม
ถูกไหมครับเพราะจีนมัน
ใช่ค่ะ
1,300 ตัวเลข register ถ้ามัน register ก็
ค่ะ
1,400 อินเดียก็
ค่ะ
1,200 นะครับ 2,500 นะครับ Eastern Europe บวกรัสเซียอีก500 กว่าแน่นอน ถูกไหมครับและยังมีประเทศเกิดใหม่ทั้งหลายในแอฟริกาที่เริ่มมีพลังขึ้นมา
ค่ะ
ในการบริโภค เรามี consume ขึ้นมาเพิ่มอีก 3,000 ล้านคนนี่3กว่าล้านคนไม่น้อยนะ
ค่ะ
นี่คือสาเหตุที่ราคาน้ำมันไม่เคยลง มีแต่ขึ้น
ค่ะ
นะครับเพราะงั้นอาหารเหมือนกันเพราะอะไรเพราะว่าแหล่งน้ำในโลกนี้ก็มีปัญหามากขึ้นเรื่อยๆแหล่งเพาะปลูกก็โดนคอนโดแย่งไปเรื่อยๆโดนโรงงานอุตสาหกรรมไปแย่งสร้างนิคมมากขึ้นเรื่อยๆนะครับพูดถึงเรื่องนี้ผมว่าจริงๆก็ยังแปลกใจอยู่นะฮะ
ค่ะ
สังเกตไหมว่าทุกนิคมในจังหวัดอยุธยาทั้งหลายเนี่ยปทุมเนี่ยท่วมหมด เพราะมันคือนาข้าวเก่าทั้งนั้น
ค่ะ
มันคือแหล่งเพาะปลูกเก่าทั้งนั้นถูกไหมฮะ
ค่ะ
งั้นตอนนี้เนี่ยนะวันนี้เนี่ยนะทั่วโลกขาดแคลนตรงนี้ ประเทศไทยเลยมีอาหารทานอยู่ นะครับแต่สำหรับในประเทศเนี่ยต้องมีความทำใจนิดนึงก่อนว่า สิ่งที่เรามีทานเนี่ยจะรอทานถูกๆเหมือนอย่างในอดีตก็คงจะลำบาก
ค่ะ
โดยพื้นฐานของประเทศเอง
ค่ะ
พื้นฐานของ infrastructure พื้นฐานของประชากร
ค่ะ
ความชำนาญประสบการณ์ฝีมือความตั้งใจ ขนบธรรมเนียมประเพณีนิสัย
ค่ะ
เราจะ advance ไปเยอะ ผมยืนยัน วันนี้ที่เราเนี่ยนะถอยกลับเข้ากรอบเนี่ย
ค่ะ
ทั้งหมดเรื่องของการเมือง
เพราะทุกเรื่องต้องร่วมคิด เพราะเศรษฐกิจยังก้าวไกล เปิดมุมมองใหม่กับทุกกลไกการขับเคลื่อนการค้าการลงทุนกับรายการ คิดลึกคิดไกลไปกับหอการค้า โดยผู้ดำเนินรายการมืออาชีพที่จะนำคุณผู้ชมก้าวไปสู่มิติใหม่ของเศรษฐกิจไทย ที่พร้อมรับมือกับทุกการเปลี่ยนแปลงในเวทีโลก ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ 21:30 น.ถึง 22 น.สถานีโทรทัศน์ TNN 2 True Vision 08